รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
วันนี้เป็นงาน แวนโก๊ะ Exhibition นะคะ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นนิทรรศการที่น่าสนใจมากค่ะ เป็นงาน Exhibition ในเรื่องของ Art โดยใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อให้ศิลปะเนี่ยมาสู่มือของประชาชน หรือว่าผู้ที่ชื่นชมผลงานของแวนโก๊ะได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ เรียกได้ว่าเป็น Immersive เทคโนโลยีนะคะ เป็นลิขสิทธิ์ที่น่าสนใจก็คือมันเป็นวิธีการย้อมเมืองภูเก็ตอีกครั้งหนึ่งในการที่จะขับเคลื่อนเมืองไปสู่การเป็นเมืองศิลปะแห่งการสร้างสรรค์ต่อไปในอนาคตนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น Hub และถ้าสามารถในอนาคตอันใกล้นะคะ ถ้าเราสามารถต่อแวนโก๊ะโดยนำชิ้นงานของเขาเนี่ยค่ะไปนำเสนออยู่ในเมืองของเราใน city ของภูเก็ตบ้างเนี่ยก็จะเป็นการกระจาย ความเคลื่อนไหวของ art ไปสู่ชุมชนเมืองต่างๆได้โดยรอบ จะเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญเลยค่ะในการที่จะขับเคลื่อนเมืองของเราไปสู่เมืองแห่งการศิลปะแห่งการสร้างสรรค์ต่อไปในอนาคตนี้ค่ะ
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ คุยกับณรงค์ ชื่นนิรันดร์กับรายการหนึ่งถ้วยกาแฟ